ลากินปลากิน เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน สวัสดีครับผมพบกับผม BANK TXS กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันข้างบ้านที่เดิมนะครับ กับเสียงอันอู้อี้ของผมเองนะ ซึ่งผมเป็นหวัดครับ ไม่สบายครับ ประมาณ สามสี่ วันนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่หายดีนะ แต่ว่า เอ่อ มันหยุด เอ่อ มรสุมฝนฟ้าคะนองเนี่ย เริ่มมันหยุดไปแล้วนะ ก็เลยแบบเออ เสี้ยนตกปลามากทุกคน ก็เลยมาตกข้างบ้านนี่แหละ ไม่ต้องใกล้ ไม่ต้องไกลนะ เอามาลอยปลาแรดกันเหมือนเดิมนะครับ กับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าเหมือนเดิม กับคันของ เอ่อ ชื่ออะไรวะ โรฟิสโซเดียสนะฮะ เอ้ย โซเคียสนะ คู่แข่งโซเดียสนะฮะ ทำมาก๊อปปี้นะ งานจีนนะฮะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยเกินราคานะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่คาร์บอน เอ้ย ไม่ใช่คาร์บอนวะ ไม่ใช่ลายแบบลอยฟิล์มลอยน้ำนะ มันคือลายคันจริงนะ ลายคาร์บอนเลยนะ เออ ดู แล้วก็รอกที่ใช้ก็จะเป็นของ เอ่อ ออก้า เอส ทรี นะครับผม เป็น ออก้า เอส สาม นั่นเอง สาย พี อี ที่ใช้เป็นเบอร์สอง ใช่ เพราะว่าเสียงแบบแย่มาก ออก้าตัวนี้อยู่ที่เบอร์พันห้านะครับ เป็นแขนคู่นะ เพิ่งได้มาใหม่ๆร้อนๆ แสบๆ ซวงๆ ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ เอาไป ยังไม่ได้ปลาง่ายนะ วันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สายช็อคเป็น สี่สิบห้า ปอนด์นะครับ ฟลูโรคาร์บอน มาดูกันว่าเราจะได้ไหม จากการที่เรา แห้วมานานมาก ไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนาน รอบนี้เราจะลงให้ทุกคนดูว่า เราจะไม่แห้วนะครับ เหยื่อที่ใช้เป็นกล้วยเราขอตัดกล้วยก่อน เยี่ยมจริงๆ ครึ่งลูกอย่างนี้ดีกว่า โอเค กล้วยมันสุกหอมได้ที่นะ สุกหอมได้ที่ก็เอามาตกดูดีกว่าปล่อยให้มัน เสียไปเปล่าๆ ซึ่งไม่รู้ว่า จะกินไม่กินนะ น้ำลงนะฮะ ไม่ใช่น้ำลงดิ น้ำน้อยช่วงนี้น้อยมากมาก ดีแล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือน้ำมันเยอะมา เยอะมากๆจริงอะ กำลังขึ้นอยู่พอดีเลย โอเค เราจะหย่อนใกล้ๆครับ ความลึกที่ผมปรับอยู่ประมาณเมตรหนึ่งได้ ประมาณไม่ถึงเมตรมั้งแปดสิบเซนประมาณนั้นแหละ เออ ช่างมันเถอะ ไป ไม้แรกครับ หลังจากไม่ได้ตกมานาน ใครจะไปรู้ ว่า เจ้าชู้น่ะมีจริงอะไรอ่ะ What? What the ถ้ามีตัวก็เห็นนะ ถ้าไม่มีตัวก็ไม่เห็น เออ ถูกของกูแหละ <laughs> ขอปรับเบรกก่อน ไม่ได้ปรับเลย โอ้หวานเจี๊ยบ ปลาวัดปลาอะไรจะเข้าวะเนี่ย เบรกตัวนี้อยู่ที่ สี่กิโลนะ ไป รอดูกัน ตีใหม่ก่อน เพราะว่าผมเห็นปลามันขึ้นอยู่ข้างเสาเนี่ย ไม่รู้จะกินไหมนะผมเห็นขึ้นอีกแล้ว ถ้ากินก็ดีเลยถ้าไม่กินก็ ถือว่า มันเซียนนะ โคตรเซียนโรงเรียนเกย์เอ้ยไม่
อยากเป็นเกย์
ประมาณนั้นมันขึ้นอยู่ตรง เหล็กยาวๆแล้วมันขึ้นมาที่มันไว้ดักท่อนะ หวังว่ามันจะกินของเรา กินเถอะกูจะตายแล้วเนี่ย แดดเริ่มลงหัวทุกคน
A few moments later.
ปลากินปลากิน เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน ปลาอะไรวะ เตคูป่ะวะ เรียบร้อยเป็นปลาแรดเหมือนเดิม
ไม่ได้ตกได้ตกได้ตก
โอ้ ย
ใหญ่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 
ผมมี เอฟ ซี มาด้วยว่ะ
สี่ห้า
<laughs> เรียบร้อยที่เฝ้ามาเป็นเดือนอะ
โอ้เป็นเดือนแล้วพี่
ที่ได้มาสองตัวแล้ว
ผมของเราก็ไม่ได้ได้ตัวแบบนี้
แรงดีแรงดี
เคยเคยได้แต่ปลาดุกไอ้ที่ปลาช่อน อะไร
เรียบร้อย
ไม่เขาเรียกปลาเนี่ย
อันนี้ปลาแรดอันนี้ปลาแรดปลาแรดปลาแรด
ไปไปไป
เล่นก่อนเล่นก่อน
ใหญ่ใหญ่เลยของพี่เขาอย่างใหญ่เลย มาดูดิมาดู
มาดูมาดูตัวคนใหญ่
ใหญ่ใหญ่เลยเท่าเท่าตัวที่เราได้เลยอ่ะ
เต้าโดนไปจาก
โอ้พี่ ผมแทงมีสองวะมีถึง ดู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 ไหลไหลไหลเลย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ได้มันต้องสอง
สายพีเหรอ
ใหญ่ใหญ่เลยใหญ่ใหญ่เลยของพี่เรา
ฮะสายพี
สาย พี อี สองฮะ
สองอ่ะแต่ตัว
นี่ ไม่ไม่เพื่อนมึงไปเลยโทรศัพท์
เอามาลงใส่ เอาไฟเตอร์ไอ้เหี้ยทางเข้าต่อ
ไม่เหลือ
นั่นนั่นดูนี่ทางเข้าต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ติดติดอยู่ครับ
โอเคโอเคหลุดแล้ว
เนี่ยถ้าตกขึ้นแบบของหน้าเข้าหง่ายกว่าง่ายกว่าตกหน้าถ้าตกหน้ามัน
พี่เขียวมันอยู่ว่ามันดีด้วย
เนี่ยถ้าขาดเปี้ยเลยถ้าขาดคือเปี้ยเลย ไม่กดใส่ขาดแล้วพี่สองนั่น
ได้จัดอะ ได้ดีด้วยอ่ะ
ใส่ใส่ใหญ่เลย
สองถักแปดอะใช้ตกชะโดอะสายช็อคสี่สิบห้าปอนด์
ใช่
แต่ว่า พี่กวนพาเข้าอย่างเดียว เวทสิบยี่สิบที่เอามาเล่นงานนี้เฉพาะ
สิบยี่สิบนี่คือแบบว่า
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
ตัวโคตรใหญ่อะ
เข้าแล้วเรียบร้อยเลย
สิบยี่สิบคือสิบยี่สิบนี่แบบวัดวัดสนุกจัดอะ
ครับเรียบร้อยแล้ว
ให้มันอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวมันก็ออกไป
อะไรเนี่ยน่ะน่าก็มีคน
เออดูเลย
ไปเลยน่ะ มันโดดจมน้ำตาย
A few moments later.
ไม่ใช่
เรียบร้อยทุกคน โอ้ยตัวที่สองของเดือนนี้
โอ้ ตัวใหญ่ฮะ
ได้แล้วตามหลายวัน โอ้โห อ๋อ ติดสาม พี่ว่าสามโล นี่มีน้องๆมาให้กำลังใจฮะ <laughs> สามโลกว่าตัวนี้ได้ โอเค หลังจากที่ตามมานาน หลังจากที่ได้ตัวแรกมาทุกคน ตัวนี้กินง่ายเหมือนกัน
อันนี้ตัวแรกครับ
เอ่อ ปีนี้พี่ได้ อันนี้ตัวที่สอง ก่อนฝนจะตกหนัก
ตัวใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ แต่ มันก็คะๆกันนะ แต่พี่เคยได้ใหญ่สุดตรงนี้ประมาณสี่โลหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเก็บปลาก่อนทุกคน สวัสดีปลาแรด ตัวที่สอง
ตกปลาตกปลาดับเบิล
กล้วย
ไปทอดเต็มกระทะเลยนะ พูดเลยครับนะ
คอยดูบางคันด้วยนะ
เอานะปล่อยอะนะ
ไม่ ไม่ โอ้โห ตกขนาดนี้ปล่อย
เออใช่ ขนาดนี้ปล่อยนี่อะไรเนี่ย
เจเจเจไดพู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 ด
โอเคทุกคน ลงไปเอาเบ็ดอีกรอบเพราะว่าเบ็ดติดสวะ โอ้โห
นี่พี่ใช่เหยื่ออะไร
อย่ากล้วยครับผม
กล้วย
ใช่
อืม อืมสำหรับปลาใหญ่โดยเฉพาะ
ไม่มีกล้วยเลย
นั่นหนังกล้วยอ่ะ
นี่เอาของพี่แบ่งไว้ดิ แบ่งไม่หมดหรอก
แนะนำให้ใช้ทุ่นดีกว่าดีกว่าตกหน้าดินด้วยเจอโทรศัพท์
หลังจากที่ลงไม้สองไปก็เงียบแล้วทุกคน เงียบมาก ก็จะมีอยู่ตัวเดียววันนี้เพราะว่าผมยังไม่เห็นอีกตัวนึงขึ้นเลย นี่น้องๆก็ตกปลากัน นี่ เซียนเบ็ด <laughs> โชว์ให้น้องๆดูว่าว่าตกปลาใหญ่ไปไงเมื่อกี้ นี่ <laughs> มาทำโครงงานนะ แต่ไม่ทำโครงงานนะ มาตกปลา
ตกปลา
<laughs> อีกสักห้าสิบนาทีน่าจะ กลับแล้ว เพราะว่า น่าจะไม่มีตัวแล้วทุกคน ได้สักตัวก็โอเคแล้ววันนี้ หลังจากที่เฝ้ามาหลายเดือน
มันได้ปลาอะไรบ้าง
ก็ทั่วไปนะ
เนี่ยถ้าแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่ปลากดปลาแหยง
ส่วนใหญ่ผมตกแต่บนสะพานได้แบบพวกปรากฏกับปลาใหญ่
ใช่ ก็มีแค่นี้แหละปลา มันไม่ค่อย ชุกชุม จังหวัดสุราษฎร์มันมีปลากดปลาแหยงรับแขกอย่างเดียว ต้องไปแถวต่างอำเภอตามฝายพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ก็ได้ปลายี่สกปลา นิลอะไรพวกนี้ นี่หายาก ปลารับแขกกัน
พี่เคยไปตกที่ไหนบ้าง
ไม่ค่อยได้ไปนะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเขื่อนก็ไปแค่กระทูน อยู่นครนะ ถ้าจำไม่ผิดนครหรือแถวๆนั้นแหละ
อยู่ในบางส่วนใหญ่ในบางนักตกปลาเยอะที่ผม
ในในบางเขาตีกับกองมันเยอะไง
เพราะว่ามันจะมีเป็นเป็นคลองกับเป็นที่เขาเเรียกว่าอะไรเป็น มันเป็นคล้ายๆกับ เป็น ที่มันจะมีร่อง
ล่องสวนเหรอ พอแล้วทุกคนวันนี้ น่าจะไม่มีตัวละ มีตัวเดียว เห็นขึ้นตัวเดียว เบ็ดใหม่ลอกใหม่ สายใหม่ได้ใช้สักที ซื้อมา ตั้งนาน
ผมซื้อมายังไม่ได้แกะเลยนั่น
ไม่พี่ไม่ค่อยแกะ พี่เป็นคนรักรอกกับคันมาก พี่จะไม่ทำให้ มันเป็นรอยอะ ส่วนใหญ่ถ้าแกะพี่จะเอาพวกพลาสติกอะมาแรป มิดคันเลย ไม่ค่อยอยากให้มันเป็นรอย
ผมก็ไม่ค่อยแกะมันเลย
เวลาเราซื้อรถเราก็ไม่ค่อยอยากจะให้มันเลอะถูกไหมเออเราก็ดูแลมัน มันจะได้ใหม่อยู่ตลอดเวลา โอเค เก็บของ เดี๋ยวมาดูปลากันอีกรอบหนึ่ง มันยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย สวัสดี
มันยังไม่ตายพี่มันยังว่ายน้ำอยู่เลย
นี่ครับทุกคน ตัวนี้ผมไม่เดาน่าจะประมาณ สามจุดห้า ไม่ก็ สามจุดหนึ่ง ไม่น่าเกินนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวที่แล้วน่าจะใหญ่กว่า แต่ก็หนักหนัก โอ้ หายเสี้ยนไป ไม่ได้ตกปลาเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์ มาโดนตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอย โอเค เอาปลาขึ้นดีกว่าครับทุกคน วันนี้เราไม่แห้วแล้วเว้ย เราได้ปลาแรดไปขิงแฟนคลับแล้วอะ เบื่อจังตกปลาได้ปลาตลอดเนี่ย แล้วคือเป็นหวัดด้วยไง เสียงอู้อี้มาก มีน้องๆมาคอยให้กำลังใจนะ โชว์เด็กไปทีนึง ว่าของแท้มันเป็นไง นี่ เจ้าตัวนี้ปลาแรดธรรมชาตินะจ๊ะ มาจ้า โอเค โอ้ gripper หนีบปากมันดีกว่า เดี๋ยวมันช้ำเกิน โอ้ย ใหญ่จริงตัวนี้ โอ้โห หนักมาก ผมถือไม่ไหว ติดสี่กิโลไหมเนี่ย ต้องรอดูนะ ตัวนี้ สีมันเริ่มเบาแล้ว น่าจะเริ่มใกล้แล้ว ใกล้สู่ขีดแล้ว อ๋อโอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า ไปชั่งกันก่อน มองทางนี้ดีกว่า ทางนี้มองไม่เห็น หาที่แขวนกันเลยไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ ตัวนี้ สามจุดห้ากิโล กลมๆ สามจุดห้าครับ โอ้โห หนักจริง เดี๋ยวเอามันลงน้ำก่อน เดี๋ยวมันฟิเบงก่อน ครับผม ได้ครับ เดี๋ยววะ
ดีดี กินดีดีคำใหญ่ๆดิ
ไม่มีเน็ตอ่ะ
เอาเลย
จากไปกับเจ้าปลาแรดตัวนี้กันดีกว่านะฮะ สามจุดห้า กิโลกรัม โอ้ยแรงโคตรดีฮะตัวนี้ สนุกมากครับ ขอบคุณนะฮะที่มาให้เราได้ตกกัน แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ ให้ผมได้หายไข้ไวเพื่อที่จะให้ตกปลาทุกคนได้ดูนะ นี่ขนาดยังไม่หายไข้นะ ผมก็หมานแล้วทุกคนคิดดูดิ เฮ้ย เก่งเกิน ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ